เราขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางจังหวัดพิจิตรด้ว
เชิญเลยค่ะ
ย
1 2 3 สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง จังหวัดพิจิตร ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย Welcome to Thailand เชิญชมได้แล้วค่ะ
เอกลักษณ์ไทย งามมารยาทเอกลักษณ์ชาติงามวัฒนธรรม พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดง เริงเล่นเต้น Dancer ระดับประถมวัย สังกัดเทศบาลเมืองพิจิตรในชุดการแสดง สืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย ฝึกซ้อมโดยคณะครูประถมวัย โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง ควบคุมการฝึกซ้อมโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสศิธรอภินันทโน อำนวยการแสดงโดย ดร.สุรพล เตียวตระกูล นายกเทศมนตรีเมืองพิจิตร
พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดชาย ให้ กิ่งแก้ว แพรวพันนาราย หายอ่อนหยับ จับ งาม งอน
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลกรอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่าและศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพระนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งไทยพระเจ้าแผ่นดินคือ หัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาสให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาสให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ยิ้มสยามงามจัญญา งาม รยา เรารักชาติ ศาสน์กษัตริย์ เจริญรัฐวัฒนา ภาษาตน สู่สากล คน สื่อสาร บ้านเมือง
เราคนไทย จงช่วยกันสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของไทย ให้คงไว้ เพราะวัฒนธรรม และประเพณีที่มีมายังทรงคุณค่าอยู่ชั่วกาล ตัวก็ไทย ใจก็ไทย
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจก็ไทย
เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวีจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชัยโย
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ได้จัดกิจกรรมดีๆและเปิดโอกาสให้พวกเราได้มาแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง อัตลักษณ์ของชาติไทยนะฮะโอ้โหมาจากจังหวัดพิจิตรเด็กๆครับยืนตรงนั้นเลยลูกโอเค
เดี๋ยวน้องๆรอก่อนนะคะ
โอ้โหสวยงามอลังการมากๆลูก
ใช่แล้ว
อ่ะ ยืนสวยๆนะฮะเดี๋ยวให้คุณครูได้ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมหน่อยนะครับ
เรียนเชิญอาจารย์ชวลิตเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับนะก็ชมเชยเหมือนเดิมนะลูกเด็กเต็มที่แสดงได้เต็มที่อารมณ์ที่จะออกมาแสดงนะเต็มที่100%จริงๆนะแล้วทุกโรงเรียนนะที่ผ่านมานะครูยังไม่เห็นโรงเรียนไหน หย่อนไปเลยในเรื่องของอารมณ์ที่จะมาแสดงนะในชุดของตัวเองนะฮะแต่ผมมีข้อแนะนำนิดหนึ่งสำหรับชุดนี้นะลูกนะเนื่องจากชุดนี้ เนื้อหาบางส่วนกล่าวถึงพระราชพิธีนะในเรื่องของพระราชพิธีเนี่ยบางทีผู้แสดงนะลูกเราต้องคำนึงถึงว่าพระราชพิธีบางพระราชพิธีเนี่ยเราจะไม่ใช้ผู้หญิงนะอย่างเช่นเหเรือเนี้ยนะเราจะไม่ใช้ผู้หญิงขึ้นไปอยู่บนเรือนะตรงนี้นะความสำคัญตรงนี้เราควรจะอนุรักษ์ไว้นะให้คำนึงถึงตรงนี้เราเอาพระราชพิธีมานำเสนอนะเดี๋ยวมันจะเกิดการพลิกแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปนะควรจะเน้นผู้แสดงที่เป็นชายถ้าเราจะเอาฉากเหเรือนี้ขึ้นมานะให้คำนึงถึงผู้แสดงด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือนะ เรื่องของการออกแบบท่าถ้าเรากล่าวถึงนะฮะฐานันดรศักดิ์นะที่ถูกกล่าวถึงบนเวทีเราควรจะนะลักษณะของเราในฐานะเป็นประชาชนเนี่ยการ แสดงความเคารพเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนนะไม่ใช่ไปยืนเท่ากับพระรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยลองไปคิดดูตรงนี้ฝากไว้นะเนื่องจากโรงเรียนนี้เอาเรื่องของ สถาบันหรือเอาเรื่องของพระราชพิธีต่างๆมานำเสนอนะลูกนะและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเวทีว่างหลายตอนมากนะฮะการแสดงในหนึ่งช็อตนะไม่สมควรที่จะให้มีเวทีนะหรือพื้นที่บนเวทีว่าผู้ชมจะคิดว่าเราจบแล้วแต่ยังไม่จบและอีกส่วนหนึ่งก็คือการเข้าออกของผู้แสดงนะควรไปจับลำดับขั้นการเข้าออกให้ดีนะครับไม่ใช่เข้าไปทางด้านไหนผู้แสดงก็สวนออกมาทางด้านนั้นจะทำให้เกิดปัญหานะเกิดอุปสรรคในการแสดงนะลูกถ้ามันชนกันมันก็จะเกิดปัญหาในการแสดงแต่ถ้าไม่ชนกันมันก็โชคดีไปลองไปจัดลำดับคิวให้ดีตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการหันก้นให้ผู้แสดงในการถวายความเคารพนะต่อพระบรมฉายาลักษณ์หรืออะไรถ้าเราเป็นการแสดงควรตะแคงตัวอย่าหันก้นให้กับผู้ชมนะครับแต่ถ้าเต้นถ้ารำบางอย่างที่เราต้องจำเป็นต้องหันก้นให้ผู้แสดงเพื่อที่จะให้คนดูเห็นส่วนหลังอันนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ควรจะนะถ้าเป็นเรื่องของการแสดงความเคารพและจัดภูมิแถวตรงนี้นะน่าจะตะแคงตัวออกหรือใช้ในส่วนที่ให้ผู้ชมได้เห็นบ้างนะครับอย่านั่งหันหลังให้กับผู้แสดงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ให้ไปคำนึงถึงไว้นิดหนึ่งนะครับส่วนภาพรวมในเรื่องของการแสดงก็ดีมากนะครับนักเรียนแสดงได้เต็มที่ครับ
ขอบคุณอาจารย์ชวลิตด้วยนะคะ เก่งมาก
เด็กๆเก่งมากนะฮะเรียนเชิญอาจารย์วันพินีครับ
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันว่ามันมีช่วงว่างไปหายไปสองช่วงคือแล้วก็ช่วงตอนที่เหเรือนะคะคือเข้าไปเร็วมากซึ่งจริงๆอ่ะยังมีทำนองเพลงอยู่ทำนองเนื้อค่ะควรจะค่อยๆ move เข้าแล้วก็ ต่อออกมาเนี่ยคือไม่ใช่ให้เวทีหยุดแล้วก็ เหมือนกับไม่มีใครเลยก็คือเวทีว่างแล้วช่วงหลังก็ว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วส่วนการใช้พื้นที่บนเวทีจะเห็นว่าใช้ตรงกลางบนเวทีเนี่ยเยอะมากก็คืออยู่ตรงกลาง movement ตรงกลางแล้วพอ move ออกก็ออกไปเป็นแผงแต่ก็ยังอยู่ตรงกลางพออยู่ตรงกลางเสร็จก็กลับไป move เป็นกลุ่มอยู่ตรงกลางอีกซึ่งอันเนี้ย pattern เนี้ยซ้ำเยอะมากนะคะมันจะทำให้แบบ ดูแล้วมันก็กลับไปรูปแบบเดิมคือจริงๆเราสามารถออกมาเปลี่ยนแถวได้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์วันพินีครับขอบคุณครับ
ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์วรวิทย์ค่ะ
ครับผมการแสดงของโรงเรียนนี้ก็มีความน่าสนใจนะครับในการนำเสนอศิลปวัฒนธรรมของไทยในหลาย ๆ ภาคนะครับ ก็ คล้ายๆกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ก็มีบางช่วงที่อาจจะ เล่นกับท่วงทำนองบางอย่างได้นะครับ อย่างเช่นในช่วงเห่เรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าเกิดดูก็จะเห็นท่าของนักแสดงที่มีการวาดแขนเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำให้มันกระชับเล่นกับจังหวะ เอื้อนของเห่เรือได้นี่ก็ จะดูมีลูกเล่นที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ความพร้อมเพรียงของ ในบางช่วงนะครับ อาจจะยังมีความไม่พร้อมเพรียงกันบ้างนะครับ แล้วก็มีเวทีว่างอย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกมานะครับ ก็แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วน้องๆเก่งมากครับ เต้นกันเก่งมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเด็กๆครับขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านหน่อย1 2 3
ขอบคุณค่ะ
อ๋อปรบมืออีกครั้งโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางฮะจังหวัดพิจิตรนั่นเอง
ขอบคุณ